สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พามาชมสวนค่ะ มาดูอาณาจักรของเรา อันนี้เพิ่งปลูกพริกล็อตใหม่ อากาศมันร้อน ต้นมันยังบ่ทันซื่นค่ะ ข้าวโพดก็เพิ่งตะปลูก <laughs> ปลูกทำไปทีละนิด มื้อนี้เขาเจ้าบ่ได้เปิดน้ำ เดี๋ยวปุ้ยจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาพรวนดิน ให้ต้นมะเขือต้นพริก อันนี้ปุ้ยทำเสร็จไปเรียบร้อยละสองแถว เหลือแถวที่สามยังไม่ทันได้ทำ เห็นไหมมะเขือเราติดดอกแล้วนะคะ อุ้ยพี่น้องเบิ่ง มะระจีน ติดหน่วยแล้ว ยอดบวบกำลังงามเลย อันนี้เป็นต้นมะเขือพวงอะ นี่ต้นมะรุม แตงกวาก็ติดดอกติดผลแล้วค่ะ เอามาปลูกสวนนี้สามต้น ร้อน สวัสดีค่ะ ขณะบรรยากาศ 3 ทุ่มกว่านะ ร้อนมากค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพรวนแถวนี้นี่พริก พรวนดิน สิ 4 ทุ่มแล้วล่ะ ยุงมันชุมค่ะพี่น้อง นี่แหละ พามาชมสวนของเรา ยิ่งปลูกก็ยิ่งหลายไปทั่ว <laughs> ทีนี้หดน้ำนี่แห้งไว้ เดี๋ยวพรวนอันนี้เสร็จเดี๋ยวจะพาเดินดูหมากไม้ว่ามันเริ่มสุกแล้ว อัปเดตสวนเราจักหน่อย โอ้ย ปลูกแค่นี้ให้แต่มันมีผลผลิตนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วค่ะ พี่น้อง ช่วงนี้เรามีงานเฮ็ดนะคะ เราว่าง 2 เดือน เราต้องขยัน ที่ปุ้ยบอกว่าเฮ็ดคลิปอัดคลิปมันค่ำนะ ว่าสิไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์ เมื่อยแฮง พอเข้าสวนมาแล้วมันมีแนวให้เฮ็ดตลอด มันบ่ได้เว้นบ่ได้พักเลย นะ พอเราพรวนดินเสร็จ เนี่ย ขนาดยอดพวกนี้เขาก็แตกยาวขึ้นมาเรื่อย แล้วเราก็จะต้องเอามามัดนะคะ เพราะว่าเขาโตไวมาก ว่าเฮาบ่อยากให้มันถืกน้ำ เพราะว่าเวลาที่เขาเปิดน้ำอ่ะ สวนข้างๆ นะคะ น้ำเขาจะซึมมาทางนี้ ทำสวนมันก็จะเพลิน แป๊บๆ นี่หมดเวลาพี่น้องเอ้ย มาทุ่ม 2 ทุ่มกลับบ้าน 4-5 ทุ่มตลอด ยิ่งมื้อใดเขาเปิดน้ำนี่กลับ 5 ทุ่มค่ะ มื้อนี้นี่เขาบ่ได้เปิดน้ำ ก็เลยได้มีเวลาพรวนดินให้ นี่แหละ ผัก ก็ได้มัดยอดนี่แหละ แตงกวา คอยดูปีนี้แตงกวาเราจะเป็นแตงกวาพันธุ์แบบไหนนะคะ จะเป็นแบบแตงล้านอีกบ่ แตงพันธุ์ของสเปนเองที่นี่ก็ไม่ถูกหรอก แพงคือกันพี่น้อง ไม่ได้ลองเพาะต้นกล้าไว้เพิ่ม เพราะว่ามันปลูกอยู่ในกรีนเฮา มันจะได้ยืดอายุเวลาการมีผักกินได้นานขึ้น เพราะยามมันหน่วยมันสิเป็นหน่วยเป็นรุ่นๆ พอเรามัดเสร็จมันก็นะคะ จะไม่มียอดลงดิน หลังจากเรามัดพวกผักเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม วันนี้ปุ้ยไม่ได้เปิดน้ำนะคะ เพราะว่าเขาบ่มีน้ำเปิดมานี่ เพราะว่าเขาเปิดน้ำ 4 วันติดแล้ว นี่เราะๆ นี้ ร่องนี้ปลูกผักบุ้งเหมือนกันนะคะ ผักบุ้งแก้ว เดี๋ยวคอยมาดูด้วยกันนะคะ ว่าเราจะสามารถปลูกให้มันเลื้อยได้หรือเปล่า เห็นบ่ ฝั่งนั้นปุ้ยทำสามรวง ปลูกพวกรวงแรกนั้นผักนานาชนิดนะคะ มีเป็น 10 อย่างแหละ หว่านอย่างละนิดอย่างละหน่อย สองอย่างนี้คือผักบุ้ง ดูหมากไม้ มันสุกแล้ว สุกเหลืองอร่ามเลย แต่ว่าเราถ่ายคลิปตอน 4 ทุ่มไงท่านผู้ชม แสงมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ดูแบบธรรมชาติไป นี่ ร่องเปิดน้ำ เดี๋ยวรอถ้าผักบุ้งแถวนี้นะคะ มันงอก เดี๋ยวจะเอาไปแซมปลูกแถวนั้น ให้มันไต่ เอิง เห็นบ่ หมากไม้มันสุกพี่น้อง มันก็ร่วงถิ่ม ก็ให้นกกินแล้วก็เป็นปุ๋ยในสวนนั่นล่ะ หม่องนี้มีความคาดการณ์ว่าจะมัดเปล ข้างล่างนั้นก็จะทำเป็นที่ปลูกผักแหละ หาผักที่แบบเขาชอบร่มๆ เอามาปลูก มันสุกหมดแล้วนะ นี่หมากแอปเปิล ยามที่เขาเปิดน้ำปุ้ยก็ตักน้ำนะคะ กองไว้แถวนี้แหละ ไว้รดผักที่เราจะเพาะ เห็นไหม ที่ปุ้ยบอก เขาเจ้าไม่ได้เปิดน้ำ นี่ พันธุ์นี้มันสิสุกออกสีแดง เห็นบ่พี่น้อง สีสวยสวย เห็นไหม ลูกพรุน ตอนแรกมันก็เยอะอยู่ ปุ้ยเก็บต้นนี้มันกินแซ่บ ตอนมันแบบบ่ทันสุกอะ มันส้มส้มกินแซ่บค่ะ แต่ว่าอันตรงนี้สีแดงนี่บ่ฮู้ผู้ใดเก็บนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ที่แรกมันเป็นสีแดง แต่ว่าไอ้ต้นที่สุกเป็นออกสีเนี่ย ตอนแรกเขาเป็นสีเขียวอยู่นะคะ สุกเหลืองเต็มไปหมดนะ อุ้ย หน่วยน้อยๆ ต้องดูด้วยว่ามีหนอนนะ อันนี้ไม่มี ผลไม้ธรรมชาติมักมีหนอน ชม <laughs> เวลามันสุกแล้วมันแบบ มันแบบลูกมะปรางเลยเนาะ เดี๋ยววันหลังเรามาแต่กลางเว็นน่ะ จะมาหาเก็บแล้วก็กินอ่างพี่น้อง ลูกสุกสีเหลือง อันนี้หวานอยู่ มีความอมเปรี้ยวอมหวานเหมือนมะปรางไปทางนั้นแหละ ว้ายแบบมโนเก่ง <laughs> โอเคค่ะท่านผู้ชม ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ้ยด้วย